เคยไหมครับเวลาที่คุณทำงานไม่ว่าคุณจะเป็นข้าราชการหรือว่าลูกจ้างแล้วมีชาวบ้านหรือประชาชนมาติดต่อราชการกับคุณประมาณว่าชาวบ้านหรือประชาชนนี่ไม่พอใจในการทำงานของคุณอยากมายื่นเรื่องมายื่นเอกสารและอยากให้คุณทำให้ณเดี๋ยวนั้นณตอนนั้นแล้วเราบอกว่าเฮ้ยต้องตามคิวต้องตามลำดับมีคนอื่นเขารอคิวอยู่ต้องทำเอกสารตามลำดับตามขั้นตอนชาวบ้านก็บอกว่าเฮ้ยนี่มันเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดประมวลกฎหมายอาญานี่ มีชาวบ้านมาติดต่อราชการมายื่นหนังสือมาร้องเรียนคุณต้องทำให้ฉันเดี๋ยวนี้คุณต้องจัดการให้ฉันเดี๋ยวนี้ฉันต้องการสิ่งที่ฉันต้องการในวันนี้คุณเป็นพนักงานคุณเป็นข้าราชการคุณเป็นลูกจ้างของส่วนราชการคุณต้องทำให้ฉันเดี๋ยวนี้ไม่เช่นนั้นฉันจะฟ้องคุณฉันจะร้องเรียนคุณในฐานะละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ด ทีนี้แหละครับเราเป็นข้าราชการหรือว่าเป็นลูกจ้างก็กลัวกลัวติดคุกไงครับเพราะความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดว่าด้วยเรื่องการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายนี่มันมีความผิดฐานติดคุกนะครับไอเรานี่ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องในข้อกฎหมายเท่าไหร่นะครับก็กลัวนะครับบางครั้งงานของเรานี่ก็กองเต็มโต๊ะไปหมดชาวบ้านหรือประชาชนหรือว่าราษฎรเนี่ย ก็มาติดต่องานกับเรานะครับโดยปกติอยู่แล้วนะครับเขาก็อยากให้เราทำให้เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้แต่นะครับบางอย่างบางเรื่องมันก็มีกฎหมายอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นพรบข้อมูลข่าวสารหรือว่าพรบอำนวยความสะดวกมันมีระยะเวลาที่ให้เจ้าหน้าที่เตรียมหลักฐานนะครับทำเอกสารต่างๆสิบวันสิบห้าวันเลยนะครับบางเรื่องไม่ใช่ว่าชาวบ้านหรือประชาชนจะมายื่นเอกสารแล้วจะได้วันนี้วันพรุ่งนี้มันมีห้วงระยะเวลาให้ข้าราชการหรือว่าให้เจ้าหน้าที่เขาได้ทำการได้ดำเนินการอยู่นะ ครับซึ่งพรบข้อมูลข่าวสารและพรบอำนวยความสะดวกเนี่ยมันมีกำหนดระยะเวลาให้สิบห้าวันให้เจ้าหน้าที่ทำการนะครับแต่บางคนกลัวไงกลัวชาวบ้านหรือว่ากลัวประชาชนเนี่ยจะไปร้องเรียนนะครับฐานเจ้าหน้าที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ทีนี้ล่ะผมจะมาอธิบายให้คุณฟังว่าไอ้ความผิดตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยเนี่ยเนี่ยประมวลกฎหมายอาญาที่บอกว่าเจ้าหน้าที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเนี่ยที่เราจะติดคุกติดตารางเนี่ยมันมีองค์ประกอบความผิดอะไรบ้างไม่ใช่ว่าพนักงานหรือข้าราชการหรือว่าลูกจ้างเนี่ยไม่ทำให้คุณณเดี๋ยวนั้นน่ะเขาจะมีความผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่มันไม่ใช่นะครับอันนี้เราจะไม่พูดถึงห้วงระยะเวลาสิบห้าวันนะครับที่กฎหมายกำหนดให้ตามพรบข้อมูลข่าวสารของทางราชการและพรบอำนวยความสะดวกนะครับมาดูเลยองค์ประกอบความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยมันไม่ได้มีความผิดกันง่ายๆนะนะครับลองมาดูมาตราหนึ่งห้าเจ็ดนะครับองค์ประกอบความผิดเขาบอกว่าอะไรผู้ใดเป็นเจ้าพนักงาน ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งถึงสิบปีหรือปรับตั้งแต่ สองพัน บาทจนถึง สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนี่คือองค์ประกอบความผิดนะครับถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านชาวบ้านนะครับผมจะอธิบายให้ฟังง่ายๆตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดนะครับที่หลายๆคนเนี่ยพูดกันเหลือเกินละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดระวังติดคุกนะมึงนะข้าราชการนะครับมันต้องครบองค์ประกอบความผิดมันถึงจะติดคุกได้ไม่ใช่ว่าเอะอะเอะอะเจ้าหน้าที่เขาไม่ทำให้คุณณเดี๋ยวนั้นณเดี๋ยวนี้เขาจะผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่คุณจะบ้าเหรือดังนั้นเจ้าหน้าที่ก็ไม่ต้องทำอะไรกันล่ะครับใครมาร้องใครมาขออะไรก็ต้องทำให้เดี๋ยวนั้นงานอื่นงานกองอยู่งานค้างอื่นคนอื่นเขาไม่ยื่นเอกสารไว้ก่อนหน้านั้นก็ไม่ต้องทำให้เขาละครับพี่ครับลองมาดูความผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยมันแยกองค์ประกอบความผิดได้สี่ข้อหลักๆซึ่งต้องครบองค์ประกอบความผิดนะครับถ้าคุณทำงานยกตัวอย่างนะในเทศบาลในอบจในอบตในอบจในกทมในเมืองพัทยาเนี่ยหรือว่าเป็นตำรวจก็แล้วแต่ใช้หลักการเดียวกันเพราะกฎหมายตัวเดียวกันนะครับองค์ประกอบข้อแรกเขาบอกว่าผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานเห็นไหมครับคุณจะเป็นเจ้าหน้าที่วิเคราะห์นโยบายและแผนคุณจะเป็นนิติกรคุณจะเป็นนายช่างโยธาคุณจะเป็นหัวหน้าสำนักปลัดคุณจะเป็นผอ.กองคลังก็ถือว่าคุณเป็นเจ้าพนักงานแล้วคุณจะผิดความผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่องค์ประกอบข้อสองเขาบอกว่าผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานใช่ไหมครับองค์ประกอบข้อสองเขาบอกว่า เจ้าพนักงานผู้นั้นน่ะปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนี่คือองค์ประกอบข้อสองนะครับคุณเป็นเจ้าพนักงานแล้วคุณอาจจะปฏิบัติคุณปฏิบัตินี่คือทำไงหรือคุณจะละเว้นการปฏิบัติละเว้นการปฏิบัติก็คือกูไม่ทำอะไรเลยยังไม่ผิดนะครับต้องปฏิบัติโดยไม่ชอบหรือละเว้นโดยไม่ชอบ นะครับโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายภาษาชาวบ้านคือโดยผิดกฎหมายดังนั้นถ้าเขาปฏิบัติหน้าที่โดยชอบมันก็ไม่เข้าองค์ประกอบความผิดไม่ผิดตามมาตรานี้ หรือเขาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่แต่เขาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยชอบด้วยกฎหมาย เขาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยชอบด้วยกฎหมายมันก็ไม่เข้าองค์ประกอบความผิดตามมาตรานี้นะครับคุณเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐคุณก็ไม่ผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เพราะการปฏิบัติหรือการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ต้องกระทำโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย เช่นคุณเป็นนิติกรคุณเห็นว่ามีข้าราชการหรือว่ามีลูกจ้างเนี่ยกินเหล้าในเวลางานคุณต้องปฏิบัติหน้าที่นะครับปฏิบัติหน้าที่คือตั้งกรรมการสอบเรื่องของวินัยนะครับแต่ผม นะครับละเว้นไงโดยไม่ชอบสมมุติว่าเพื่อนผมอยู่ในวงเล่าด้วยผมก็เลยละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบไงโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะกฎหมายบอกว่าคุณต้องตั้งกรรมการสอบแต่ผมละเว้นไงและทำโดยไม่ชอบด้วยกูไม่สอบเพราะหนึ่งในวงเล่านั้นเป็นเพื่อนกูนะครับหรือผมปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบเช่นผมไปกลั่นแกล้งเพื่อนร่วมงานไงผมเป็นนิติกรแต่ไปกลั่นแกล้งเพื่อนร่วมงานว่าเฮ้ยไอ้นี่มันกินเหล้าต้องตั้งกรรมการสอบและผมก็ทำสำนวนเท็จเห็นไหมครับผมปฏิบัติหน้าที่ผมปฏิบัติหน้าที่ในฐานะนิติกรแต่ผมปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบเพราะเขาไม่ได้ทำความผิดเขาไม่ได้กินเหล้าในเวลางานแต่ผมไปทำสำนวนเท็จทำบันทึกข้อความเท็จว่าเขากินเหล้าในเวลางานเพื่อต้องการลงโทษเขาเห็นไหมครับนี่ผมก็มีความผิดแล้วนี่คือองค์ประกอบความผิดชุดแรกก็คือผู้นั้นต้องเป็นเจ้าพนักงานนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าพนักงานเป็นข้าราชการหรือเป็นลูกจ้างก็แล้วแต่นะครับและต่อมาคุณต้องปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบคุณจะมีความผิดนะครับเพื่อก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดไงเห็นไหมครับการปฏิบัติหรือการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเนี่ยมีวัตถุประสงค์นะครับเพื่อก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดเห็นไหมครับยกตัวอย่างเช่นเพื่อนผมอยู่ในวงเล่าด้วยผมก็ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ไงนะครับเพื่อให้คนนั้นมันรอดไง เห็นไหมครับมันก็อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อผู้บังคับบัญชาไงต่อนายกหรือว่าต่อปลัดเพราะโดยปกติเมื่อผู้ใต้บังคับบัญชากินเหล้าเนี่ยเมื่อผู้ใต้บังคับบัญชาหรือลูกน้องกินเหล้าเนี่ยโดยหลักนะครับผู้บังคับบัญชาหรือว่าหัวหน้าต้องตั้งกรรมการสอบเห็นไหมครับเนี่ยเมื่อผมไม่ตั้งกรรมการสอบคนที่ คนที่เสียหายหรือได้รับผลเสียหายนี่ก็อาจจะเป็นปลัดหรือว่านายกหรือผู้บังคับบัญชาขึ้นไปและมันมีอีกกรณีหนึ่งนะครับความผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบเนี่ยอีกกรณีหนึ่งนะครับก็คือผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานนะครับผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานแล้วนะและข้ามมาองค์ประกอบข้อสี่เลยปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตเห็นไหมครับตรงนี้มันจะต่างกับชุดนี้นะองค์ประกอบข้อสองนี้คือโดยมิชอบโดยมิชอบเพื่อก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดโอเคนะครับอันแรกนี่ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบโดยมิชอบด้วยกฎหมายนะเพื่อก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดผมก็ยกตัวอย่างกรณีกินเหล้าตะกี้นี้โอเคนะครับจบไปแล้วอีกกรณีหนึ่งก็คือผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานนะองค์ประกอบข้อหนึ่งปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตอันนี้แหละทุจริตทุจริตก็คือเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทอง ยกตัวอย่างเช่นผมเป็นนิติกรผมปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตเช่นนะครับผมจะตั้งกรรมการสอบไอ้คนนี้ฐานมันกินเหล้าในเวลางานถ้ามึงไม่อยากให้กูตั้งกรรมการสอบมึงจ่ายเงินมาให้กูเห็นไหมครับโดยทุจริตผมเรียกรับเงินไงเรียกรับเงินเพราะ เพราะไอ้นั่นกลัวไงกลัวว่าผมจะตั้งกรรมการตั้งกรรมการสอบวินัยเรื่องกินเหล้าในสถานที่ทำงานซึ่งทั้งที่จริงเขาไม่ได้กินเหล้าแต่ผมจะทำสำนวนเท็จทำภาพถ่ายเท็จทำคลิปวิดีโอเท็จให้ดูว่าเขากินเหล้าผมเลยไปเรียกรับเงินว่าเฮ้ยกูจะตั้งกรรมการสอบมึงนะวินัยนะมึงนะกินเหล้าในเวลางานนะมึงโดนไล่ออกเลยนะมึงนะเอาเงินมาให้กูแล้วกูจะไม่ทำนะครับหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตนะครับเช่นคนนี้กินเหล้าเลยมันกินเหล้าจริงๆกินเหล้าในเวลางานจริงๆซึ่งโดยปกติผมต้องตั้งกรรมการสอบใช่ไหมครับทีนี้ผมละเว้นไงผมละเว้นการปฏิบัติหน้าที่บอกว่าเฮ้ยกูจะไม่ตั้งกรรมการสอบมึงนะมึงกินเหล้าอันนี้คือกินเหล้าจริงๆเลยแต่กูขอเงินมึงเพื่อจะไม่ตั้งกรรมการสอบ กูถ่ายคลิปวิดีโอไว้แล้วกูเห็นมึงนั่งกินเหล้าในเวลางานเลยกินในอ่าห้องทำงานเลยในเวลางานด้วยในเวลาราชการด้วยมึงใส่ชุดสีกากีด้วยแต่แต่กูจะไม่สอบกูจะไม่ตั้งกรรมการสอบมึงเรื่องนี้จะเงียบกริบเลยแต่มึงเอาเงินมาให้กูเห็นไหมครับนี่ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตซึ่งเป็นความผิดตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดประมวลกฎหมายอาญาหลายๆคนชาวบ้านทั่วๆไปหรือคนทั่วๆไปนี่ชอบเรียกความผิดตามมาตรานี้นะครับปอเนี่ยย่อมาจากประมวลกฎหมายอาญานะไม่ใช่รถปรับอากาศนะมึงนะนะครับประมวลกฎหมายอาญาตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดนี่หลายๆคนชอบเรียกว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบซึ่งมันถูกถูกแค่ครึ่งเดียวมันถึงรวมถึงการปฏิบัติด้วย การปฏิบัติโดยมิชอบด้วย เห็นไหมครับองค์ประกอบของมาตราหนึ่งห้าเจ็ดมันมีสองกรณีก็คือละเว้นละเว้นก็คือไม่ทำกับอีกกรณีคือกับอีกกรณีหนึ่งคือการปฏิบัติแต่ปฏิบัติโดยไม่ชอบนี่นะครับความผิดตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดนี่คือองค์ประกอบความผิดนะครับองค์ประกอบข้อแรกผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ การละเว้นน่ะไม่ใช่ว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เสร็จปุ๊บเขาจะผิดเลยเขาต้องละเว้นการปฏิบัติที่โดยมิชอบด้วยกฎหมายแล้วเพื่อก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดดูสิองค์ประกอบมันเยอะจะตายนะครับนี่คือชุดแรกชุดที่สองก็คือผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตกรณีนี้ส่วนใหญ่จะคือเรียกเงินหรือว่าเรียกทรัพย์สินหรือว่าผลประโยชน์อื่นใดที่สามารถคำนวณเป็นเงินได้ภาษากฎหมายเขาเรียกว่าโดยทุจริตนั่นแหละเกี่ยวกับเงินทองทองนั่นแหละโอเคนะครับนี่คือความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ดที่ข้าราชการอย่างเราเรากลัวกันนะครับฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ก็หวังว่าจะมีประโยชน์เนาะเป็นภูมิคุ้มกันนะครับลองไปศึกษาเพิ่มเติมเนาะเท่าที่ผมอธิบายนี้ก็น่าจะเข้าใจดีนะความผิดตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดหวังว่าจะมีประโยชน์นะครับข้าราชการทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม